ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ สองทุ่มกับ สิบสาม นาทีนะครับ <coughs> ก็ รอบดึกนะครับ รอบดึกในเรื่องของเปอร์เซ็นต์นักลงทุนนะครับ หลายท่านอาจจะเบื่อนะ แต่ว่า ผมก็คิดว่ามันเป็นข้อมูลสำคัญที่ควรอยู่ในช่องของพวกเรานะครับ ส่วน ท่านไหนจะดูไม่ดูอันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่นะครับ ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนะก็จะเป็นหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ต่อเบรนท์ฟอร์ดสองลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่ลิเวอร์พูลเจ็ดสิบสี่ อยู่เบรนท์ฟอร์ดยี่สิบหกนะครับ ในลาลิก้าสเปนนะครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ ก็เป็นต่อเรอัลบายาโดลิดนะครับสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ ตอนนี้ อยู่เรอัลมาดริดเจ็ดสิบห้านะครับ อยู่บายาโดลิดยี่สิบห้านะครับ แล้วก็เลกาเนสนะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อลาสพามัดหน้าปอนะครับ ก็กระแสไปอยู่ที่ลาสพามัดห้าสิบสาม เลกาเนสสี่สิบเจ็ดนะครับ อาราเบสเล่นในบ้านเป็นต่อเรียวเบติสหน้าปอนะครับ โอ้โห ต่อมาแบบนี้กระแสไปที่เรียวเบติสเลยครับเจ็ดสิบ แล้วก็อยู่อาราเบสเพียงสามสิบนะครับ ในขณะที่ตามหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อกิโลนาถึงหนึ่งลูกนะครับ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์อยู่กับตามหมีเจ็ดสิบสองนะครับ อยู่จิโรนายี่สิบแปดนะครับ เพราะงั้น ใน ลาลิก้าสเปนนะครับ ในลาลิก้าสเปนเนี่ย เปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างเด็ดขาดสามคู่เลย ก็คือเรอัลมาดริดนะครับ เรอัลเบติส แล้วก็แอตมาดริดนะครับ ที่ เปอร์เซ็นต์เนี่ยทะลุเจ็ดสิบนะครับ ในพรีเมียร์ก็มีลิเวอร์พูลครับเจ็ดสิบสี่เนาะ ในเกาโชซีเรียเออิตาลีนะครับ ฟิออเรนติน่าเล่นในบ้านนะครับ เป็นต่อเวเนเซียเนี่ยลูกควบลูกครึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่ฟิออเนี่ยหกสิบห้าอยู่เวเนเซียสามสิบห้านะครับ อัตแลนตาบุกไปต่อกระทิงหินโตริโนที่หน้าปอนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่อัตแลนตาหกสิบหกอยู่โตริโนสามสิบสี่นะครับ นาโปลีนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อ วัดใจนะครับ เป็นต่อโบโลญญาเนี่ยครึ่งลูกนะครับ ตอนนี้อยู่นาโปลีหกสิบเอ็ดแล้วก็อยู่โบโลญญาสามสิบเก้านะครับ ในขณะที่คู่ที่ เปอร์เซ็นต์ทะลุเลยนะครับ นั่นก็คือหมาป่าโรม่านะครับ เล่นในรังเนี่ย รับการมาเยือนของเอมโปลีเนี่ยเป็นต่อหนึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์โรม่าตอนนี้แปดสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็เอมโปลีสิบเก้านะครับ โอ้โห เพราะฉะนั้นในเกาโชซีดาอิตาลีเนี่ยที่แรงๆก็มีเนี่ยแหละครับโรม่าตัวเดียวเลยนะครับ นอกนั้นก็ยังกุ้มกิ่มอยู่นะ บุนเดสลีกานะครับ ซังเปาลีเล่นในบ้านนะครับ เป็นต่อไฮเดนฮิมเนี่ยครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าบ้านซังเปาลีห้าสิบห้าอยู่ไฮเดนฮิมสี่สิบห้านะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับลีกเอิงฝรั่งเศส น้องนะครับเล่นในบ้านเนี่ยเป็นต่อ โอแซหน้าปอนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ไปอยู่ที่ทีมเยือนโอแซห้าสิบหกนะครับอยู่น้องเจ้าบ้านสี่สิบสี่ นีสเล่นในบ้านเป็นต่อตูลูสหน้าปอนะครับ นีสหกสิบหกตูลูสสามสิบสี่นะครับ แลนส์นะครับบุกไปต่อสตาร์บุกหน้าปอนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่แลนส์หกสิบ อยู่สตาร์บุกสี่สิบนะครับ มักเซเล่นในบ้านเป็นต่อแลงลูกควบลูกครึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่มักเซเจ็ดสิบสี่อยู่แลงยี่สิบหกนะครับเพราะงั้นใน ลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยก็เป็นคู่ดึกครับมักเซที่ทะลุเจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบสี่นะตอนนี้นะครับ ในเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์มีคู่เดียวนะครับ Go Ahead Eagle นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อ อาร์ เค ซี วาย นะครับครึ่งควบลูกนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์อยู่ Go Ahead Eagle เนี่ยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็อยู่ วาย ยี่สิบเก้านะครับก็ทะลุเหมือนกันนะครับ ในเกาโชซีรีบีอิตาลีนะครับ คาตันซาโลเล่นในบ้านเป็นต่อยูเวสตาเบียครับหน้าปอนะ เปอร์เซ็นต์อยู่คาตันซาโลห้าสิบเอ็ดอยู่ยูเวสตาเบียสี่สิบเก้านะครับ แล้วก็มอนโตวานะครับเล่นในบ้านเป็นต่อโคเชนซ่าหน้าปอนะครับกระแสไปทางทีมเยือนโคเชนซ่า ห้าสิบเก้านะครับมันโตวาสี่สิบเอ็ดนะครับ <coughs> ในเซกุนดาสเปนนะครับ อัลบาเซเต้เล่นในบ้านเป็นต่อเอลเช่หน้าปอนะครับกระแสไปอยู่เอลเช่ห้าสิบห้านะครับอยู่อัลบาเซเต้สี่สิบห้า คาสเตลลอนเล่นในบ้านเป็นต่อเรียวโอเบโดหน้าปอนะครับ เปอร์เซ็นต์ไปอยู่ที่ทีมเยือนโอเบโดห้าสิบสี่อยู่คาสเตลลอนเจ้าบ้านสี่สิบหกนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยสวีเดนออสเวคานนะครับ เอเคโซนานะครับเล่นในบ้านเป็นต่อบอมมาปอชกาน่าครึ่งควบลูกนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์อยู่โซนาเจ้าบ้านเจ็ดสิบสองนะครับแล้วก็อยู่บอมมาปอสยี่สิบแปด ฮักเคนเล่นในบ้านนะครับเป็นต่อ ไอ เอฟ เค วานาโมครึ่งควบลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์ฮักเคนเนี่ยทะลุแปดสิบเลยนะครับแล้วก็อยู่วานาโมยี่สิบ เพราะฉะนั้นในรอบดึกนะครับในรอบดึกที่ เห็นเห็นทะลุแปดสิบเนี่ยก็จะมีอยู่โรม่านะครับ จะมีโรม่าในเกาโชซีรีเอซึ่งเป็นต่อเอมโปลีลูกหนึ่งเนี่ยโรม่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีในสวีเดนออสเวคานเมื่อตะกี้เนี่ยนะครับ สวีเดนออสเวคานเนี่ยคือฮักเคนนะครับ เล่นในบ้านนะครับเป็นต่อ ไอ เอฟ เค วานาโมครึ่งควบลูกครับฮักเคนแปดสิบนะครับที่ตัวเด่นๆรอบดึกอะที่เปอร์เซ็นต์มันมากอะมีสองตัวนี้นะครับ ส่วนตัวที่ ลำเลียงใกล้มาเนี่ยก็เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่บอกไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับข้อมูลที่ เรียกว่าเป็น เครื่องเคียงประกอบนะครับเครื่องเคียงประกอบแล้วกันไม่ใช่เป็น หลักอะไรมากมายแต่ก็ให้รู้ให้รู้ไว้เฉยๆว่า ราคาล่าสุดนะปัจจุบันนะครับ อย่างตอนนี้นั้นราคา ราคาณเวลาสองทุ่มเนี่ยราคาของการต่อรองแต่ละคู่มันเป็นแบบนี้แล้วก็ ลักษณะของนักลงทุนเขาอยู่ฝั่งไหนมากประมาณนี้เองนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ ก็บางท่านสนใจก็เข้ามารับชมรับฟังครับบางท่านปล่อยผ่านก็ว่ากันไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับข้อมูลดีๆที่จะพยายามหามาป้อนให้กับช่องพวกเรานะครับ ส่วนท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนผมสนับสนุนช่องนะครับ แล้วก็ อยากจะได้ข้อมูลนะครับแล้วก็ทัศนะส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านไม่ต้องวุ่นวายกับใครเลยนะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับมามาสมัครกันได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ ที ดี อี ดี เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปโพสต์ให้แล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเชียร์บอลอย่างมีความสุขไม่เดือดร้อนคนรอบข้างนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ